มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านหลังนี้จ้า116 ตารางเมตรเด้อจ้าเด้อ116 ตารางเมตรเป็นบ้านปั้นหยานะคะเฮามาเบิ่งวัสดุ ใกล้ๆนี่วัสดุเห็นหนาๆนี่เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่บันไดก่อนนะคะ วัสดุที่บันไดเนาะก็ใช้เป็นกระเบื้องเซรามิกนะคะ ของบันได แล้วก็กระเบื้องที่ปูนี่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ กระเบื้องสีดำเอาตรงที่นี่ค่ะ ตรง top บันไดเนี่ยเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะจ๊ะ แล้วส่วนที่เราเห็น นี่ค่ะ นี่คือ หินจิ๊กซอว์นะคะ เป็นหินจิ๊กซอว์สีดำแล้วเราก็เคลือบสีเคลือบเงา นะคะ นี่คือวัสดุด้านหน้าบ้านเนาะแล้วก็เป็นไม้เทียมอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เป็นไม้เทียมเพื่อนๆจะเห็นว่ากระจกทุกบานเด้อตัดสั่งตัดนะคะบ่ได้ซื้อมาตัวนี้สั่งตัดเรียบร้อยนะคะ กระจกมิลเต็มเนาะ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ มาเบิ่งทางนี้ก็สิเห็น ช่วงโมเดิร์นนะคะหลังคาโมเดิร์นน้อยๆที่เป็นตัวเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ระแนงค่ะ ในการเอามาติดนะคะ แล้วก็ทำสีเป็นสีไม้สักหรือสีและออกแนวไม้นั่นแหละสีโทนอบอุ่นนะคะ ข้างบนเราเห็นเป็นสีชาแนลนะคะ เอามาแต่งเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งค่ะ ข้างบนนะคะ หลอดไฟ นะคะ เป็นไฟส่องบนล่างนะคะ แล้วก็เป็นไฟที่อยู่ได้20,000
ชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราขึ้นมานะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ในส่วนหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เราก็ใช้หิน กระเบื้องเซรามิกค่ะ ในการปู ตรงม้านั่งเราก็ใช้เป็น แกรนิโต้นะจ๊ะ แล้วก็มีบัวเล่นเนาะที่เข้ามาตรงนี้เราก็จะเห็นกระจก นะคะ แล้วก็มีการใส่บัวกรอบนะคะ ใส่บัวกรอบทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อตกแต่งให้เกิดความสวยงามนะคะ เข้ามาในตัวบ้านจ้ะ กระเบื้องในตัวบ้านเป็นแกรนิโต้นะคะ ในโทนสีขาว นะมีติดบัว กันเปื้อนให้นะคะ รอบห้องเนาะแล้วก็วิ่งขึ้นมาเป็นตัวซับวงกบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ส่วนสีข้างในนะคะ เราเป็นสีซึ่งตัวนี้เกรดที่เราเลือกเนี่ยคือเป็นเกรด15 ปี ทำความสะอาดได้นะคะ ทีนี้เรามาดูห้องนอนนี่เป็นห้องนอน master นะคะ ห้องนอน master เนี่ยก็จะ ประกอบไปด้วยหน้าต่างนะคะ หน้าต่างที่มีบานตาย2บานเพื่อตกแต่งนะคะ แล้วก็บานเปิดได้แล้วก็บานสไลด์ฝั่งนี้นะคะ ส่วนครอบปลั๊กครอบสวิตช์ครอบปลั๊กเหล่านี้ เราใช้เป็นโทนสีเทาดำนะคะ ประตูค่ะ ประตูห้องนอนทั้ง3ห้องเราใช้เป็นประตู UPVC นะคะ ตัวนี้ค่ะ มีรูปลักษณ์การตกแต่งสวยงามนะคะ ประตูห้องนี้ก็เหมือนกันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นบานร่องนะคะ เป็นบานร่องซ้อนร่องนิดหน่อยเนาะแล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นลูกบิดที่เป็นเขาควาย ภาษาช่างเรียกเขาควายนะคะ คราวนี้เรามาดูนี่ค่ะอ๋อนี่เป็นห้องพระค่ะ มาทางนี้ค่ะ จะมีคอนโซลไฟอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องพระนะคะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนที่3เข้าไปลักษณะเหมือนกันแล้วมาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะออกแนวมินิมอลหน่อยนะคะเพราะเจ้าของบ้านชอบแนวมินิมอลนะโถชักโครกนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นของคอตโต้นะคะ แล้วก็ตกแต่งภายในห้องน้ำเป็น สไตล์มินิมอลมินิมอลสีขาวนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นลายไม้เนาะ แต่งอยู่สองสีนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ มี rain shower ให้มีที่ตากผ้าให้นะคะ ตรงนี้กรอบ บานนู้นค่ะ ในห้องน้ำนะคะ เราก็ติดเป็นเห็นไหมคะ เราติดกรอบเป็นมินิมอลให้นะคะ ตรงช่องแสงค่ะ ที่ครัวนะคะ เราจะปูเซรามิกทั้งหมดเลย ในห้องครัวนะคะ ส่วนผนัง เราปูผนังชนยาวเลยนะคะ ชนให้นะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เจ้าของบ้านนะคะ request เพิ่มเติมนะคะ ตรงปูเต็มห้องครัวอย่างนี้นะคะ พื้นห้องครัว จะให้ความรู้สึกเป็นลายหินนิดนึงเนาะแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนี่จะ4 เมตรกว่าๆนะคะเคาน์เตอร์ครัว4 เมตรกว่าๆพร้อมด้วยการติดตั้ง hood นะคะ เตาแก๊ส อันนี้คือ ประตูหลังครัวนะคะ เราเปิดมาเราก็จะเจอบันไดเห็นไหมคะ บันได5 ขั้นค่ะ ปิดไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ มีกระจกให้นะคะ มีกระจกให้ ส่วนตรงนี้เป็นกระจกนะคะ ที่เปิดปิดนะคะกันกลิ่นเข้าบ้านนี่ก็คือเป็นออกแนวกระจกลูกฟักนะคะ ใส่ตัว curve ลูกฟักให้สักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ให้น้องเจ้าเข้าไปค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ก็จะเป็น ตกแต่งประมาณนี้นะคะ